แทงขึ้นใช่ไหม
แทงขึ้นอยู่ ผมนั่ง
เดี๋ยวแยก
แป๊บนึง
เห็นป่ะ
กระดาษหมด
งง
ไม่ไง
ก็คือหมายถึงว่าถ้ากระดาษลงมาได้คือถ้าท่อไม่ตัน ถ้าใส่กระดาษแล้วกระดาษไม่ลงมาแสดงว่าตัน
หมดละดันขึ้นไม่ไหวละหมดละเดี๋ยวดูมันดูกี่เมตรอ่ะเอ็ม นี่ที่มือ ดู 1 2 3 4 4 เมตร 4 เมตรขึ้นไปละ ในท่อไม่มีอะไรเลย ก็คือทุกอย่างปกติระบบของระบบเป็นท่อต่อไปข้างล่าง เดี๋ยวนะ ยังไม่ทันอะไรเลย
น้ำ
น้ำ ฝั่งนู้นด้านขวา น้ำอยู่ในท่อ เห็นไหมครับถึงช่วงข้องอแหละ อยู่ตรงข้องอพอดี เพราะนั้น
หมายถึงว่าระดับน้ำ
ระดับน้ำในท่อสูงครับ
หรืออาจจะมีอะไรตันอยู่น้ำเลยไม่ไหล
ใช่ครับอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเป็น สันดอน น้ำเต็มท่อนะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงประมาณ4 เมตรครับ ช่วง4 เมตร แว่นอากาศน้ำ ช่วงนี้เลยครับที่สุด ประมาณ4 เมตรจากจุดนี้ลงไปความยาวเท่ากับ4 เมตรที่เมื่อกี้เลย นะครับ4 เมตรที่สันดอนกลางนะฮะไม่มีสันดอนนะครับแต่เป็นบล็อกน้ำ แล้วก็ต่อไปครับที่เมตรที่5ครับ
มีอะไร ของนิดหน่อย
ทิชชู่ครับ
ชู
มีอะไรอยู่ครับข้างหน้า ไม่ไปครับข้างหน้ามีของก้อนใหญ่ครับขวางอยู่ ชุดนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นไหม ข้างหน้า
อะไรวะ
เนี่ย
แข็งอะ
แข็งครับเนี่ย เข้าจะสัมผัสตัวแล้ว นี่เห็นยัง
อะไรอะปูนเหรอ
เป็นพวก
ไม่ใช่ใช่วะ
ผมไม่รู้นะแต่ว่าเป็นตะกอนแน่ๆเต็มท่ออ่ะ
น่าจะเป็นพวกอาจจะเป็นผ้าอนามัยพวกนั้น
ครับผมเต็มท่อเลย เรามาดูที่ระยะกี่เมตรครับ ตอนนี้นะอ่ะ ตรงนี้นะ 1 2 3 4 5 6 เมตรไอเอ็มเอาทำไมพ่อ หัวกล้องไป ยาก เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกเอ็ม โอเค ลงไปอ่ะ ประมาณนี้ครับ ครับผมให้ลงไปอีกนะ ก็ประมาณนี้ แต่ตันก็อาจจะเป็นช่วง ผมไม่ทราบว่าท่อเขาวิ่งแบบไหน ประมาณแบบนี้ที่มีปัญหา
4 เมตร 3 เมตรกี่เมตร
6 เมตรครับ8 เมตร6มาดูด้านนี้ครับ เองก่อน ปูนครับเรียนลองจากโทรศัพท์ก็ได้ครับ ปูนครับ
ถ่ายจากโทรศัพท์น้อง
ถ่ายจากโทรศัพท์น้องครับ ปูนครับปูนอยู่ในท่อครับ
ร้อย
<laughs> ท่อยังไม่เสียหายนะแต่ที่โดนบล็อกก็มี2แก้ไขได้ครับแต่จะใช้เวลานานขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบครับ แต่ท่อโดยส่วนใหญ่แล้วตรงนั้นไม่มีปัญหาครับมีปัญหาแค่ระดับที่4 เมตร นะครับ ประมาณนั้นไม่ถึงนะไม่ถึง4ประมาณ4 เมตรอ่ะ4 เมตรแรกอ่ะที่จมน้ำแต่ไม่มีอะไรตันนะ มันดันออกมาแต่ตรงนี้ช่องทางแคบครับ จากตรงนี้ไปหาถัง ก็ยังไม่ทราบว่ามีอะไรอีกหรือเปล่าตอนนี้ผมยังไม่อยากส่องกล้องเข้าไปเพราะว่า มันปฏิกูลมันเยอะแหละนะเพราะมันมาบล็อกอยู่ด้านนี้ แต่ถ้าจะส่องก็ส่องได้นะ อยากจะส่องดูก่อนไหมว่ามันจะไปต่อได้ไหม
ไม่คันนี้แนวแก้คือต้องยิง
แนวแก้คือใช้เจ็ตอย่างเดียวครับใช้ระบบเจ็ตอย่างเดียวเลยครับเพราะระบบเจ็ตเนี่ยเราจะเลือกเครื่องมือทุกอย่างลงพร้อมกันในกรณีที่เจออันนี้ไปอันนี้แบบนี้ไปอันนั้น นะครับแต่เรา จะทำไม่ได้ตรงที่ว่ากำหนดว่าเท่านี้เสร็จแต่จะต้องดูก่อนว่าในชั่วโมงแรกเนี่ยมันมีความหนาเท่าไหร่ นะครับและเปอร์เซ็นต์การออกของเขาได้เท่าไหร่ ใช่ไหมครับแต่ถ้าทางด้านนู้นเนี่ยมันเป็นท่อที่เราสามารถส่องกล้องเข้าไปได้เนี่ยเราจะสามารถรู้ระยะจากจุดนี้ไปหาจุด สุดท้ายก่อนจะเข้ามาจากจุด B เข้ามาหาจุด A และจากจุดนี้ไปหาจุด A ใช่ไหมครับเราจะรู้แล้วว่าความยาวเขาเท่าไหร่แล้วจากนั้นเราก็จะดูในชั่วโมงแรกครับว่าในชั่วโมงแรกเนี่ยเราทำงานได้ขนาดไหน แล้วเราก็มาคำนวณทั้งหมด อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าจะถามว่าอันนั้นคือเป็นสิ่งที่กรณีที่คือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่เอาแบบว่าที่เราทำมาผ่านมาเนี่ยด้วยความหนาๆเนี่ย ใน ที่ประมาณ30เซนเนี่ยเราใช้เวลา5ชั่วโมงถ้าเป็นคอนกรีตเต็มท่อเลย นะครับประมาณ5ชั่วโมงในการทำงานนะต่อ30เซนนะ นั่นหมายถึงไอ้คอนกรีตขนาดนั้นนี่คือความจงใจนะ แต่ถ้าอันนี้มันเป็นพวกน้ำปูนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะใช้เวลา น้อยกว่านั้นครับ